สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ford American Motor เชียงรายนะครับผม วันนี้นะครับ จะมาแนะนำฟีเจอร์ของรถ Ford นะครับที่หลายๆ คนมองข้าม แต่ในชีวิตจริงอ่ะมันได้ใช้จริงๆนะครับผมฟีเจอร์นี้ก็คือฟังก์ชันในการจอดรถโดยใช้เกียร์ N นะครับผมสถานการณ์ที่จะต้องได้ใช้ฟีเจอร์นี้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือเราเนี่ยไปจอดซ้อนคันในห้างอะอย่างเงี้ยแล้วกฎเขาบังคับนะเวลาเราจอดซ้อนคันเขาเนี่ยเราจะต้องจอดเกียร์ N นะครับ และรถเกียร์ของ Ford เนี่ย เกียร์ไอออโต้ของ Ford เนี่ยจะไม่เหมือนเกียร์ของยี่ห้ออื่นนะครับที่จะต้องมีปุ่ม shift แล้วกดเข้าเกียร์ N ใช่ไหมของ Ford ไม่มีนะครับแต่ Ford มีวิธีเฉพาะของ Ford นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าวิธีเข้าเกียร์ N ของ Ford Ranger นั้นทำยังไง ไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับผม เราจะจำลองว่าขับรถไปแล้วไปจอดซ้อนคันคนอื่นเขานะครับผม ไป เข้าเกียร์ D นะครับ เดินหน้า โอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปุ๊บ แล้วก็ดับเครื่อง นะครับ ปุ๊บตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์ P เนาะ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าจะเหยียบเบรกแล้วก็บีบตัวปลดล็อกแล้ว เขาไม่สามารถเข้าได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ วิธีที่ถูกต้องในการใช้ฟังก์ชันจอดเกียร์เนี่ยสำหรับ Ford Ranger ทำยังไงนะครับผม เบื้องต้น สตาร์ทเครื่องอีกรอบหนึ่ง ไปที่ตั้งค่านะครับผม ปุ๊บ เนาะรายการจะมีอยู่เต็มไปหมดเลย ให้มาจิ้มตรงรถยนต์นะครับ สังเกตบรรทัดข้างบนสุดนะครับผม เขียนว่าการล็อกจอดที่เกียร์ N นะครับผมให้เปิดฟังก์ชันนี้นะครับ พอเปิดฟังก์ชันนี้ปุ๊บตอนนี้เราจะลองมาดับเครื่องดูนะครับ ปุ๊บ เหยียบเบรกบีบ สามารถเลื่อนมาที่เกียร์ N ได้เลยนะครับผมแล้วก็ปล่อยเบรก ปล่อยเบรกเอาเบรกมือลงด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมนะเอาเบรกมือขึ้นเขาด่าเราเลยนะครับ
ตอนนี้รถก็อยู่ในโหมด N และสามารถ
รถอยู่ในโหมด N สามารถขยับไปหน้าไปหลังได้เลยนะครับผม โอเค เป็นไงบ้างครับผมกับฟังก์ชันการใช้งานของรถ Ford นะครับที่น้องมืดเอามาแนะนำในวันนี้นะครับผม เป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่หลายคนมองข้ามนะครับแต่สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับผมและก็สำหรับใครนะครับที่คิดว่าฟังก์ชันนี้มีประโยชน์นะครับผมสามารถบันทึกวิดีโอนี้ไว้ในเครื่องของนั้นได้นะครับผมเผื่อลืมวันไหนสามารถเอามาดูใหม่ได้นะครับผมและก็ใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยรถ Ford เนี่ยมันทำอะไรได้อีกอยากรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันไหนสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปได้นะครับผมเดี๋ยวน้องมืดจะมาแนะนำให้นะครับผมและก็วันนี้น้องมืดขออนุญาตลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับผมไปแล้วครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับผมขอฝากอะไรไว้นิดหน่อยนะครับสำหรับ Ford American Motor ของเราเนี่ยเราไม่ได้เน้นเพียงแต่ยอดขายเท่านั้นนะครับแต่เรายังเน้นถึงบริการหลังการขายด้วยนะครับผมดั่งคำมั่นสัญญาที่เราให้กับลูกค้าไว้ตลอดซึ่งก็คือคำว่า Stand by you นะครับพร้อมดูแลคุณทุกการเดินทางนะครับผมและเราจะยึดมั่นคำสัญญานี้ไว้เป็นอย่างดีนะครับฝากทุกคนกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เราจะมีกิจกรรมดีๆ สาระดีๆ อีกมากมายนะครับที่จะมาฝากทุกคนในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย